นี้ผมได้นําคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลอองธุริพระบาทเพื่อถวอายสัตว์และปริญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมและคณะรัฐมนตรีจะน้อมนําพระกระแสพระราชลำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชะการต่อไปผมขอยืนยันนะครับรัฐบาลน,นี้เป็นรัฐบาลของประชาชนและทุกท่านในที่นี้ มาวันนี้มาที่นี่มาเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกคนรัฐบาลนี้เรามีความตั้งใจครับปัญหามีมากมายเราจะทำงานอย่างลืมความเหน็ดเหนื่อยทุกวันทุกนาทีเราจะเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนทุกคนเป็นที่ตั้ง เริ่มจากวันศุกร์นี้เลยเนี่ยครับผมจะลงพื้นที่จะไปขอนแก่นอุดรและหนองคายเพื่อพูดคุยรับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปอาทิตย์หน้าวันจันทร์เราจะมีการถแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภารัฐบาลนี้เราจะช่างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน ในระบอบรประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระปรมมุขด้วยการฟื้นฟูหลักิติธรรมที่เข้มแข็งมีประสิทธิภาพโปร่งใสภายใต้หลักการที่มีส่วนร่วมของประชาชนรัฐบาลจะสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับประชาชนเพื่อประเทศชาติเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศที่มีความมั่นคงมั่งคัง่งและยั่งยืนในอนาคตครับ